เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
มาแล้วนะครับผมกับเจ้า MAZDA 2 เครื่องยนต์ดีเซลครับใครมองหารุ่นนี้โฉมนี้นะครับวันนี้รีบมาจัดเลยครับเพราะว่าคันนี้นะครับออกใหม่ป้ายแดง 700,000 กว่าครับวันนี้เป็นมือ 2 เหลือเท่าไหร่รับชมเลยครับตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้า MAZDA 2 นะครับเป็นรุ่น 1.5 XD ดีเซลนะครับรถปี 2015 นะครับตัวนี้มาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ 130,000 กิโลย้ำอีกครั้งว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลรถแฮชแบ็ก5ประตูนะครับตัวนี้ได้เกียร์ออโต้นะครับผมสีแดงเดิมจากโรงงานนะครับสภาพภายนอกภายในบอกเลยว่าใหม่กริบพร้อมใช้งานนะครับที่สำคัญนะครับตัวนี้บอกเลยว่าประหยัดพร้อมใช้งานมากๆครับใครมองหาเครื่องดีเซลนะครับผมรีบมาจัดเลยครับออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ 700,000 กว่าวันนี้เป็นมือ 2 ผมจัดให้ในราคาเบาๆเพียงแค่ 275,000 บาทครับราคานี้ถ้าคุณสนใจซื้อเป็นเงินสดคุณไม่ต้องเสียแวตครับซื้อเงินผ่อนนะครับผมผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 5,000 บาทครับใครสนใจนะครับรีบมาจัดครับเพราะว่าคันนี้ผ่อนได้84งวดเลยนะครับดอกเบี้ยนะครับเริ่มต้น 2.79% นะครับไฟหน้าคันนี้นะครับผมเป็นฮาโลเจนเดิมๆจากโรงงานนะครับผมใส่ปิ๊งครับไม่ขุ่นไม่หมองไม่เหลืองกระจังหน้าเป็นลายโครเมียมนะครับผมมีโลโก้ Mazda ชัดเจนเลยครับคันนี้นะครับผมได้ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับผมเป็นแม็กขอบ 15 ส่วนตัวยางเนี่ยเป็นยางปี 2021 ครับและที่สำคัญคันนี้นะครับผมได้ดิสเบรก4ล้อเลยครับผมสีสันภายนอกเนี่ยเป็นสีแดงเดิมๆจากโรงงานนะครับผมที่สำคัญตัวนี้เป็นทรงแฮชแบ็ก5ประตูนะครับรูปทรงบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสวยมากครับคันนี้นะครับผมไฟท้ายเนี่ยเป็นเดิมๆจากโรงงานครับเป็นไฟฮาโลเจนนะครับผมใส่ปิ๊งเลยครับมีโลโก้ MAZDA 2 ชัดเจนนะครับด้านขวาเป็นเครื่องยนต์ Skyactiv Technology ตัวดีเซลนะครับผมและด้านท้ายรับชมต่อเลยครับเพื่อนๆเปิดขึ้นมาครับดูเลยครับนี่ สิ่งแรกครับผมลองส่องเข้าไปเลยครับภายในนะครับผมเป็นเบาะนั่ง2แถวตอนนะครับนั่งได้4คนสบายๆครับที่สำคัญเนี่ยด้านหลังนะครับผมมันค่อนข้างที่จะกว้างครับคุณสามารถใส่ของได้เยอะนะครับผมถ้าคุณมองหารถเล็กๆเน้นใช้งานเน้นความประหยัดนะครับตัวนี้ตอบโจทย์มากครับลองดูเลยครับผมน็อตยึดฝาโปรงท้ายนะครับไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับผมและตัวสันหลังครับรอยซีลกาวรอยเม็ดอาร์คเดิมหมดจากโรงงานนะครับผมเรารับประกันอีกครั้งว่ารถคันนี้นะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาครับลองดูเลยนะครับผมภายในคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสวยและใหม่มากครับลองดูเลขไมล์เลยครับเลขไมล์คันนี้นะครับเพียงแค่ 130,000 กิโลรับประกันไมล์แท้ให้นะครับพวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัย power multi function นะครับมี airbag ให้1ใบโลโก้ Mazda เงาปิ๊งเลยครับและคอนโซลตรงกลางครับผมคันนี้เป็นหน้าจอเดิมๆจากโรงงานนะครับแอร์นะครับผมใช้งานได้ปกติเลยครับเพื่อนๆเกียร์ออโต้เบรกมือธรรมดาและมาที่ตัวเบาะครับผมคันนี้นะครับเป็นเบาะหนังแท้สีเทานะครับภายในเนี่ยเป็นสี two-tone ครับสีดำตัดกับสีเทาเบาะเลยค่อนข้างสวยมากๆครับต่อมาตัวโครงสร้างดูเลยครับเพื่อนๆตรงนี้ครับเห็นไหม รอยเม็ดอาร์คนะครับผมชัดเจนรูกลมเป็นเรียบนะครับผมรถไม่มีการชนหนักหรือพลิกคว่ำมานะครับลองดูเลยครับผมห้องโดยสารด้านหลังนะครับผมตัวนี้ต้องบอกตรงๆว่าอาจจะไม่ได้กว้างมากนะครับแต่ว่านั่ง4คนเนี่ยสบายๆครับถ้าคุณมองหาให้ลูกให้หลานใช้ขับไปเรียนเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์เลยและตรงนี้ครับผมดูเลยครับตัวโครงสร้างเห็นไหมครับผมเดิมๆนะครับรอยเม็ดอาร์คชัดเจนรูกลมเป็นเรียบครับห้องโดยสารด้านหลังนะครับดูเลยครับเพื่อนๆภายในค่อนข้างสวยสะอาดนะครับและตัวโครงสร้างด้านบนครับดูเลยครับนี่ตรงนี้นะเห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์คครับผมเดิมๆนะครับผมห่างกัน2นิ้ว2นิ้วนะครับคันนี้บอกเลยว่าสภาพเนี่ยเดิมมากๆพร้อมใช้งานครับและต่อมาครับผมดูเลยครับตัวห้องโดยสารด้านหน้าครับลองดูครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าตัว MAZDA 2 เนี่ยภายในนะครับเขาออกแบบมาค่อนข้างที่จะสวยหรูหราทันสมัยมากๆเลยครับเพื่อนๆและตัวโครงสร้างถ่ายกันเลยเห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์คเดิมๆเลยครับผมคันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาครับคันนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นเครื่องยนต์ Skyactiv Technology นะครับเป็นเครื่องยนต์แบบใหม่แล้วนะครับผมบอกเลยว่าอัตราเร่งเนี่ยดีมากๆประหยัดด้วยครับและตัวโครงสร้างเห็นไหมครับน็อตยึดฝาโปรงไม่เคยถอดหรือว่าแกะมาซุ้มหัวโช้คซ้ายขวาแก้มซ้ายขวาคานหน้าเลขซีเดิมหมดครับคันนี้นะครับย้ำอีกครั้งว่าเป็นรถบ้านครับที่สำคัญสภาพเนี่ยสวยๆเลยครับฝาโปรงคันนี้นะครับผมก็เดิมๆจากโรงงานครับสติ๊กเกอร์มอกรอยเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยครับเพื่อนๆสรุปนะครับผมกับเจ้า MAZDA 2 คันนี้นะครับรถปี 2015 นะครับเป็นรุ่น 1.5 XD เครื่องยนต์ดีเซลเลขไมล์แท้ 130,000 กิโลครับซื้อใหม่ป้ายแดงคันนี้ประมาณ 700,000 กว่าบาทครับวันนี้เป็นมือ2นะครับผมขายคุณเพียงแค่ 275,000 บาทครับราคานี้ซื้อเงินสดไม่ต้องเสียแวตซื้อเงินผ่อนนะครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ 5,000 บาทครับใครสนใจอยากได้ไม่ยากครับเพียงแค่คุณนะครับกดจิ้มลิงก์ทักแชทหน้าโปรไฟล์เข้าได้เลยครับ